สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำดันกระจกฮะก็เป็นดันอีกหนึ่งดันนะที่ใช้ในการหาแต้ม Ruud ฮะแล้วก็สามารถลงได้ไม่จำกัดเลยนะอันนี้คือข้อดีฮะวิธีไปนะก็ไปได้ง่ายๆฮะกด warp ไป Event Square ฮะ พอเรา warp มา Event Square เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินมาฝั่งข้างล่างฮะเราก็จะเจอทางเข้าดันนะก่อนจะไปเข้าดันนะเราต้องมีกุญแจเข้าดันก่อนนะนั่นก็คือจดหมายนะเป็นจดหมายของเอเลนาซึ่งก็จะ drop จาก monster level 110 จนถึง 1,100 ก็คือเนี่ย110 ถึง 1,100 ก็คือจะ drop หมดนะเราก็สามารถไปตั้งเก็บไว้ได้เก็บได้สูงสุด 10 อันนะดันกระจกครับก็จะเป็นดันที่ reset ทุกๆ1เดือนนะซึ่งดันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 41 ชั้น สัปดาห์แรกเนี่ยมันจะมีให้เราเล่นแค่ 10 ชั้น สัปดาห์ที่ 2 ก็จะเป็น 1 ถึง 20 ชั้น สัปดาห์ที่ 3 1 ถึง 30 ชั้น สัปดาห์ที่ 4 1 ถึง 41 ชั้นมันจะมี 41 ชั้น ซึ่งวันที่จะอัปเดตชั้นต่อไปเนี่ยก็คือเนี่ยอีก 2 วัน 17 ชั่วโมงก็จะอัปเดตชั้นถัดไป แต่ว่าเรายังเล่นไม่ได้นะวันนั้นเรายังเล่นไม่ได้ ต้องรอผ่านไปอีก 1 วันก่อนเราถึงจะเล่นได้นะก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับดันกระจกนะมาต่อมาเดี๋ยวเราไปเข้าดันกันเดี๋ยวผมลงชั้น 10 ให้ดูเลยนะอันนี้ก็เป็นธาตุน้ำ monster จะเป็นธาตุน้ำอ่ะ เขาก็จะมีบอกเราอยู่แล้วก็กดไปเลยโป๊ะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยผมมีสูตรในการเดินนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าวิธีการเดินที่มันแบบเดินแป๊บเดียวแล้วถึงเลยเนี่ยทำยังไงก่อนอื่นนะเรากดแท็บขึ้นมาก่อนเราดูก่อนนะว่าธงเราอยู่ฝั่งไหนอันนี้ธงผมอยู่ฝั่งข้างล่างนะต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดโพยกัน นี่ฮะอันนี้ก็เป็นโพยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยธงผมอยู่ฝั่งข้างล่างใช่ไหมผมก็มากดข้างล่างแล้วก็เลือกดูฮะว่าแผนที่ของเราเป็นแผนที่ไหนเมื่อกี้เนี่ยแผนที่ของผมเป็นแผนที่น้ำแข็งนะก็คืออันนี้ก็กดไปโป๊ะ อันนี้ก็จะขึ้นตารางมาแล้วเราก็เดินตามได้เลยนะอันนี้ก็คือสูตรในการเดินเราสามารถที่จะแบบ เดินถึงได้เลยแบบโดยที่ไม่ต้องแบบมั่วซั่วแล้วมันใช้เวลาแบบแป๊บเดียวมากผมชอบมากเลยอันนี้นะมาก็คืออย่างแรกเมื่อกี้เราดูโพยแล้วอย่างแรกให้ออกฝั่งขวาก่อนนะแล้วก็ออกเลย ไปแล้วก็บอดไปเรื่อยๆเดินตามทางไปเรื่อยๆเปิดโพยเดินตามเปิดโพยเดินตามไปเรื่อยๆอ่ะ ก็คือเราต้องดูให้ออกก่อนว่าธงเราอยู่ฝั่งไหนตอนที่เราเข้าด่านมาแล้วก็ไปดูแผนที่ว่าแผนที่ของเรามันเป็นแผนที่แบบไหนแล้วก็ไปติ๊ก ซึ่งมันแบบยอดเยี่ยมมากครับวิธีนี้ เล่นแป๊บเดียวผ่านเลยนะ มันแบบ สูตรรูเตี๋ยวอ่ะก็คือได้ทั้งวันนะพอได้สูตรนี้มาเนี่ยคือลงได้แบบรัวๆแล้วมันก็เพลินด้วยนะ คือกล่องเนี่ยมันได้แต้ม Ruud เยอะอยู่พอสมควรนะแต่ว่าชั้น 1 ถึงชั้น 10เนี่ยจะได้เป็นแบบต่ำซึ่งแต้ม Ruud ยังไม่เยอะมากประมาณ 2,000 3,000 ถ้าดวงดีก็ได้ 3,000 แต่ว่าถ้ามีชั้นต่อไปมามันก็จะได้เพิ่มขึ้นเยอะนะออกซ้ายอีกรอบนึงฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งเขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสได้กล่องของแต่ละชั้นให้ดูนะจะแปะไว้ให้ ต้องดูให้ออกนะว่าของเราอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งข้างล่างอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งบนอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ลงข้างล่างฮะ เป็นไงฮะ เดินไม่พลาด เจ๋งไหมแล้วเวลาเราเดินไม่พลาดเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เป็นตัวไอ้ Mask Goblin มาซึ่งก็จะทำให้เราได้แต้มได้อะไรเยอะขึ้น วันนี้ไม่มีมั้งไปเจออยู่รอบนึงนะ พอถึงชั้นสุดท้ายมันก็จะมี5 quest แล้วเราก็กดบอทไปเรื่อยๆแค่นี้ก็จบดันเป็นที่เรียบร้อยฮะ อย่าลืมตั้งเก็บนะเป็นกุญแจเข้าดันซึ่งอันนี้เนี่ยมัน stack ได้แค่10อันน่าเสียดายไม่เหมือนดันจดหมายที่ stack ได้แบบ250กว่าอันอ่ะ อันนี้แค่10อันพอ10อันแล้วก็จะไม่เก็บแล้วมั้ง โอเคนะตอนนี้ก็ใกล้จบดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แต่พอจบ5 quest นะเราก็สามารถกดออกได้เลยฮะพอขึ้นหน้าต่างนี้มาเราก็กดออกได้เลย วิธีรับของก็คือกดปุ่ม K ฮะนี่อันนี้ได้กล่องระดับต่ำมาเดี๋ยวผมจะแปะให้นะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีโอกาสได้กล่องอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะวิธีเป็นโพยในการเดินอ่ะแล้วก็ข้อมูลที่ผมได้มา กดรับไปอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไร โอ้ได้แต้มรูท 1,400 อ่ะซึ่งก็ใช้ได้นะถือว่าโอเค 1,400 นี่ถือว่าเยี่ยมเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ